안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ KEP1ER กัน หลังจากในตอนนี้นะครับได้มีการปล่อย teaser ออกมาแล้ว 2 ตัวสำหรับเพลงที่จะใช้คัมแบ็กในครั้งนี้นะครับที่มีชื่อเพลงว่า Up นั่นเองนะครับนอกจาก teaser ทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับในรูป concept photo เนี่ยก็ปล่อยออกมาแล้วด้วยกันถึง 2 เซตเลยเซตแรกกับเซตที่2นะครับแฟนๆเนี่ยก็พูดถึงกันมากมายเลย อย่างในเซตแรกเนี่ยก็มีคำติชมจากแฟนๆมานะครับว่า CG หรือว่ากราฟิกนั้นเนี่ยของเซตแรกค่อนข้างจะบ้งไปหน่อย แต่ว่าโดยรวมนั้นความสวยความน่ารักของสาวๆ KEP1ER ก็ยังคงเต็มร้อยอยู่ดี มาในเซตที่2นะครับได้รับคำชมจากแฟนๆมากมายเลย แต่ละคนนะครับมีรูปภาพสวยๆมากขึ้น และคอนเซปต์เซตนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แฟนๆนั้นชอบแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆ แถมตัว teaser ทั้ง 2 ตัวที่เพิ่งปล่อยมานี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็มีการพูดถึงกันอยู่ไม่น้อยเลยหลายๆคนเลยนะครับที่ชื่นชมความสวยความ visual แล้วก็ลุคใหม่ของสาว KEP1ER ที่แตกต่างไปจากเพลงเดบิวต์อย่าง WADADA มากๆรวมไปถึงความสดใสของเพลง Up นี้นะครับเป็นเพลงที่น่าจะติดหูได้ดีเลย แล้วก็เป็นเพลงที่มีท่อนฮุกเนี่ยที่จำง่ายแล้วก็น่าเต้นตามมากๆ แถมที่สำคัญนะครับ MV ตัวนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็แปลกใหม่ไปจากเดิม แต่นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีคอมเมนต์หรือว่าคำวิจารณ์เนี่ยจากแฟนอินเตอร์แต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะครับไม่ได้มีจำนวนมากขนาดนั้น แต่ว่าใน Twitter หรือว่าในคอมเมนต์ที่อยู่ใน YouTube เองเนี่ยก็มีแฟนๆอินเตอร์บางส่วนนะครับออกมาพูดถึงสมาชิกคนหนึ่งในวงนั่นก็คือ Dayeon นั่นเอง ซึ่งในการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับแฟนๆอินเตอร์บางส่วนเนี่ยได้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ว่าทำไมกัน Dayeon นั้นถึงดูโดดเด่นกว่าสมาชิกคนอื่นๆมากๆราวกับว่าเธอนั้นเป็นเซนเตอร์ของวงทั้งๆที่ไม่ได้ที่หนึ่งในรายการนะครับแฟนๆที่อินเตอร์ส่วนนี้เนี่ยก็ออกมาตั้งข้อสงสัยกัน แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยจากที่เห็นเขาออกมาพูดคุยกัน ว่าเพราะอะไรทำไมทางค่ายถึงจัดวางเซนเตอร์แบบนี้ หรือว่าทำไมทางค่ายเนี่ยถึงดันสมาชิกแต่ละคนไม่เท่ากันแฟนๆอินเตอร์บางส่วนนะครับก็ได้ย้อนพูดไปถึงในเรื่องการแข่งขันจากรายการ Girls Planet 999 ที่จะมีอยู่ซีนหนึ่งนะครับที่ผู้เข้าแข่งขันในรายการนั้นได้ไปเยี่ยมบ้าน Dayeon ด้วย และก็เป็นผู้เข้าแข่งขันเพียงคนเดียวนะครับที่ทางรายการนั้นเนี่ยไปถ่ายทำถึงที่บ้าน ในตอนนั้นเองเนี่ยแฟนๆที่ดูรายการอยู่ก็รู้สึกสงสัยกันมาแล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ และยิ่งมาตอนนี้นะครับที่ทางค่ายดูเหมือนว่าจะดัน Dayeon นั้นให้เด่นมากๆ แฟนๆบางส่วนแฟนๆอินเตอร์เนี่ยก็บอกว่าเด่นเกินกว่าสมาชิกคนอื่นๆด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นท่อนร้องรูปภาพต่างๆตำแหน่งต่างๆ position ต่างๆที่ Dayeon นั้นเนี่ยได้ยืนนะครับแทบจะเป็นเซนเตอร์ของวงแล้ว ซึ่งแฟนอินเตอร์เหล่านี้นะครับก็รู้สึกไม่พอใจมากๆเลยที่ทางค่ายนั้นดันสมาชิกในวงไม่เท่ากัน เพราะแต่ละคนนั้นเนี่ยก็แข่งขันกันมาเหนื่อยม มากๆกว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็กว่าจะได้เดบิวต์แต่ทำไมทางค่ายถึงทำแบบนี้นะครับแต่ว่าคอมเมนต์เหล่านี้หรือว่าความคิดเห็นเหล่านี้การตั้งข้อสงสัยเหล่านี้นะครับก็เป็นเพียงแค่จากแฟนอินเตอร์บางส่วน ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากๆเลยที่ออกมาต่อว่าแล้วก็มาวิจารณ์ Dayeon นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย Dayeon นั้นเธอไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำว่าจะอยู่เซนเตอร์หรือว่าอยากโดดเด่นมากขนาดไหนในแต่ละ MV หรือว่าในแต่ละเพลงหรือว่าในแต่ละรูปเป็นการจัดวางของทางค่ายนะครับที่มีการวางแผนแล้วก็จัดวางกันมาแล้ว ว่าให้คนไหนยืนตรงไหน ในการตัดต่อแต่ละคลิปนั้นจะมีใครโผล่ออกมาตรงไหนเวลาไหนและให้ระยะเวลา airtime แต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่บ้าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจเนี่ยยากนะครับถ้าหากว่าใครแล้วเนี่ยจะมาตั้งข้อสงสัยว่าเพราะอะไร Dayeon ถึงโดดเด่นขนาดนี้ ก็ต้องรอทางค่ายออกมาพูดกันละครับว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วก็มีแฟนๆอีกจำนวนมากเลยนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกัน ว่า Dayeon นั้นไม่ได้มีความโดดเด่นขนาดนั้น ทางค่ายเนี่ยมีการเฉลี่ย airtime ที่ดีมากๆ อย่างในการคัมแบ็กครั้งนี้ BAHIYYIH นะครับที่หลายๆคนบ่นมาเสมอว่าซีนน้อยที่สุดในวงเนี่ยในการคัมแบ็กครั้งนี้ก็โดดเด่นขึ้นมามากๆเลย แถม Xiaoting นะครับสาวจีนของเรานั้นก็ได้มีการย้อมผมสีแดง ซึ่งก็โดดเด่นมากๆเมื่อเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครเนี่ยมาคอมเมนต์วิจารณ์หรือว่ามาต่อว่าทั้ง Xiaoting ทั้ง BAHIYYIH หรือว่าสมาชิกคนอื่นๆด้วยซ้ำอยากให้แฟนๆบางคนนะครับที่ keep เมนเนี่ยเห็นใจสมาชิกทุกคนในวงกันหน่อยแล้วก็เห็นใจแฟนๆที่ keep วงกันบ้าง เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับจะเป็นใครในวงเนี่ยสุดท้ายแล้วทุกคนก็คือ Kep1er อยู่ดี ในระยะเวลาที่เหลือสำหรับสัญญานี้มาเป็นความสุขให้กับ Kep1er และมาสนุกไปกับการคัมแบ็กทุกครั้งของ Kep1er กันดีกว่า ซึ่งเราเนี่ยก็คิดเหมือนกับชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆหลายๆคนนะครับที่บอกว่าในระยะเวลาสัญญาของ Kep1er ที่เหลือในหลังจากนี้ไปเนี่ยอยากให้แฟนคลับหรือว่าชาวเคปเลียนนั้นมาสนุกไปพร้อมๆกับ Kep1er มาร่วมมีความสุขมาร่วม support สาวๆ Kep1er ทุกๆการคัมแบ็กกันจะดีกว่านะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยทางค่ายอาจจะมีการสลับให้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นในแต่ละคัมแบ็กนะครับโดยมีการเลือกมาแล้วว่าคัมแบ็กนี้เหมาะกับใครเพลงนี้เหมาะกับใครอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะหลายๆคนก็บอกว่าวงนี้เนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งที่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับยังไงเนี่ยใครมีความคิดเห็นแบบไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ OMK KPOP ของเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวที่มีคนพูดถึงสาวๆ Kep1er กันอยู่ ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงวันคัมแบ็กนะครับแต่ว่ามีแฟนๆเนี่ยให้ความสนใจกับ Kep1er กันเยอะมากมายเลยทีเดียว หลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะต้องเตรียมรอรับความปัง แล้วก็รอรับการเป็นคนดังแบบพลุแตกแล้วนะครับสำหรับสาวๆ Kep1er และสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราพร้อมกับกดติดตาม Subscribe ช่อง OMK KPOP ไปด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อันยอง